แต่มันเริ่ม บรึมบรึมบรึม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะเอามุมสูงดิพอดีละ
ฮะ
จะได้เห็น
มุมสี่กันเลยเพราะมันบ่เห็นแน่น่ะมันบังกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายอันนี้มันถ่ายวิดีโอป่ะ
เมียนครับ
ฮะ แม่น
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตึกตักมักจก วันนี้มาดูความคืบหน้า ของคลองไส้ไก่นะครับ
เอาโอเค
มาเรื่อยๆครับ อันนี้คือต้นไม้ก็เลยหลบต้นไม้หน่อย ข้างบนนี้คือต้นจิกนะครับ ก็เลยหลบหน่อย สวยงามดีครับขยายภาพออกไปหน่อยเนี่ยครับประมาณนี้
เห็นภาพ
ไก่โพดเดี๋ยว
อันนี้คือ
โอเค
ท่านจ่อยเพื่อนรัก
เดี๋ยว
เจ้าของพื้นที่
ต้องไปอยู่นั้นมันจะลงที่
เนี่ยครับคือเพื่อนเรา
ไปได้หนีเลยไปแค่แง่มันจะพูดเลย
ผู้ออกแบบโครงการของตัวเองครับ
เอาแต่ว่าเตรียมพร้อม
อันนี้คือน้องชาย
บอลมันได้เป็น
ทิศสมดีนะครับ
ได้ให้มันได้
โอ้โหโหลดก็ต้องไกลๆเลยเนาะ
เนี่ยคือเป็นช่างภาพให้ ตรงนั้นก็เป็นต้นไม้ครับต้นจิกเหมือนกัน ก็ทำคลองหลบไปนะครับคลองหลบไป ก็สวยดีครับ นี่คือเป็นด้านหลังนู้นไกลๆเป็นภูเขา
เอ้ามันมีน้ำออกเลยอ่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ทิศตะวันตกก็เป็นภูเขา ออกมาอีกทิศใต้ครับ มาทิศใต้ ก็ยังเป็นภูเขาอีกนะครับ รอบๆมาอีก จะออกไปในแนวทิศตะวันออก ก็ยังเป็นภูเขาวิวทิวทัศน์แถวนี้สวยงามมากครับอันนี้เป็นวัวของเพื่อนบ้านฝั่งนู้นคือทิศตะวันออก เป็นภูเขานะอันนี้คือเขาเรียกว่าเขามันเป็นของเขาใหญ่นะครับที่ยาวไป ยาวไปก็คงจะไปนู่นยาวไปถึงแถวสระบุรีนะครับ นี่ครับ เรามาเก็บภาพดูใกล้ๆมาใกล้ๆรถแบคโฮ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มาตรงนี้ก็จะมาหลบต้นไม้ ก็จะเป็นแบบโค้ง ถือว่าเป็นการ ออกแบบอีกอย่างหนึ่งเป็นคลาสสิกไปในตัวเลยครับ นะครับ ดินตรงนี้ ไหนบอกท่านจ่อยบอกว่าตรงนี้มันออกน้ำมันมีน้ำซึมออกเนี่ย อันนี้คือท่านจ่อยบอกว่า น้ำมันออก อ๋อนี่ครับครับ ถ้าขุดไปลึกๆก็น่าจะมีน้ำนะครับ อันนี้แค่2 เมตรเอง เมตรกว่าด้วยซ้ำตรงเนี้ยยังไม่ถึง2 เมตร น่าจะประมาณ2 วันคงไม่เสร็จครับถ้า3 วันน่าจะสมบูรณ์แบบ ตรงนี้คือต้นจิก ไม้จิก ดูนะครับ แสดงว่าปีกกุ้งกีนี้ใช้ได้ผลดีครับ เอาแบบโอเคใช้ได้นะสวยงาม สวยงามสวยงาม ก็เริ่มจะเข้ามือแล้วครับ เริ่มจะจับจุดได้ว่าควร เขาเรียกอะไรเบียดซ้ายเบียดขวาจับซ้ายจับขวา จับมุมได้ อะไรประมาณนี้ คิดว่านะเพราะว่าผมเองกับโบลู เพราะว่าขับรถไม่เป็นครับ ดีแต่พูดครับผมขับรถยังไม่เป็น พูดก็ถูกมั่งผิดมั่ง ตอนนี้ก็เป็นแนวซิกแซกนะครับ ตรงนี้แนวซิกแซก ครับ เห็นไหม นู่นคือ ท่านจ่อยนะครับ คือนายศรีคำเกิงนะครับเนี่ย สมัยเรียนด้วยกันมีฉายาว่าไอ้ลิงนะครับ เนี่ยครับ แต่ปัจจุบันนี้โอ้โห จะพูดว่าเสียก็ได้ครับที่ดินเยอะแยะ ตรงนี้ที่เขาทำนี้ เนื้อที่ประมาณ8 ไร่ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งอยู่ตีนเขา อยู่แถวนู้นนะครับ น่าจะอยู่แถวนู้น แถวนู้นครับ ตรงนู้นเขาบอกว่าถ้าทำตรงนี้ถูกใจได้ไปทำต่อตรงนู้น มาใกล้ๆครับ นะครับ ตรงนี้น่าจะทำเป็น แก้มลิงหรือเปล่าเนี่ย ตรงเนี้ย น่าจะเป็นแก้มลิงครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นท้าย เขาเรียกว่าท้ายของพื้นที่ ท้ายซอยท้ายของพื้นที่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะทำ น่าจะทำไปอย่างนั้นอีก ไปตรงนั้นแล้วก็ ไปแถวโน้นครับ ตรงมีธงขาวๆไปโน้น ออกแบบไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะเข้ามือแล้วล่ะครับ ปีกเนี่ย ตอนแรกยังไม่ชินกับปีก ตอนนี้ก็โอเคแล้วโอ้ยโทษทีครับมือโอ้ย กล้องกับมือทำไมมัน ไม่ใช่อะไรหรอกผมปวด ผมเมื่อยผมปวดแขนฝั่งขวาแล้วก็บางทีก็เผลอ เอามือซ้ายมาช่วยก็มาบังกล้อง ต้องขอโทษ FC ด้วยครับ มาฝั่งนี้นะครับ จะเป็น พื้นที่ฝั่งนี้ก็น่าจะทำเหมือนกันครับ เห็นบอกมาคุยกับ คนขับแล้วว่าจะทำเหมือนกัน ก็มีไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกก็ยังไม่มีใครอยากทำพอมาเห็น พื้นที่แล้วก็มาเห็นตัวอย่างก็อยากจะทำ อันนี้เขาจะทำบ่อ เก็บน้ำไว้เลี้ยงวัว นะครับ ภูเขา แถวนี้น่าโอ้ยน่าอยู่มากเลยครับวิวทิวทัศน์ ถ้าทำเป็น โคกหนองนาแล้วก็เป็นที่ ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ นะครับ นี่คือ ท่านจ่อยนะครับ นายศรีคำเกิกนะครับ ทุกวันนี้เห็นบอกเปลี่ยนชื่อเป็นธเนศ คำเกิก นี่ครับ โฉมหน้าเจ้าของแปลงออกแบบเองครับ โอเคครับ โอ้ย ขอโทษด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จากนี้ไปผมก็จะเดินทางไปกรุงเทพ ไปดูกิจการทางกรุงเทพก่อนสัก 2-3 วัน ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าใครต้องการทำนะครับ พวกหนองนา ทำแปลงไว้ ทำการเกษตร ติดต่อได้ครับ 083 536 2944 ตึกตักมักจกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ